สวัสดีครับ ผมดรวิษณุอ่องสกุลนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองสกลนคร ผมเองได้ย้ายครอบครัวมาอาศัยอยู่ที่จังหวัดสกลนครตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเมืองนะครับ เหมือนกับระลอกคลื่น เมืองจะเปลี่ยนแปลงแบบไม่ซับซ้อน จะค่อยๆขยับอย่างที่เรารู้สึกตัวได้ เช่น การมาของธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ ที่มาตั้งอยู่ในจังหวัดสกลนครเนี่ย จะส่งผลต่อผู้ค้าปลีก เห็นได้จากการเข้ามาในเมืองเพื่อจับจ่ายใช้สอยนะครับ ของชาวบ้านเนี่ยมีจำนวนลดลง แตกต่างจากในเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นอย่างมากเลยนะครับ การศึกษานี้นะครับที่ผมจะกล่าวถึงเนี้ยเป็นการศึกษาส่วนตัวนะครับ ที่มีกรอบโดยใช้กรอบของเมืองสกลนคร พื้นที่ประมาณ ห้า ตารางกิโลเมตร เพื่อใช้อธิบายการเปลี่ยนแปลงของเมืองที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการศึกษานี้ต้องการชี้ให้เห็นโอกาสของเมืองสกลนครที่จะพัฒนาต่อไปครับ จากแผนที่แรกนะครับ ที่ผมนำแสดงให้เห็นนี้นะครับ เป็นแผนที่ของเมืองสกลนครที่มีขนาดพื้นที่ประมาณ ห้า ตารางกิโลเมตร เมืองสกลนครเนี่ยประกอบด้วยพื้นที่ที่ดูแลโดยหน่วยงานของภาครัฐ และพื้นที่ของเอกชนนะครับสำหรับพื้นที่สีเหลือง คือพื้นที่ที่หน่วยงานภาครัฐดูแล เป็นสำนักงานบ้างนะครับ เป็นสถานที่สำหรับราชการนะครับ ด้านบนของแผนที่เป็นสำนักงานแขวงทางหลวงนะครับ เลื่อยมาถ้ามองจากด้านบนนะครับ เลื่อยมาจนถึงโรงเรียนอนุบาลสกลนคร โรงเรียนสกลราช จนสุดที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเขตสาม สกลนคร พื้นที่ด้านล่างซ้ายของแผนที่นะครับ ที่เห็นเป็นสีเหลืองนี้จะเป็นพื้นที่ของศูนย์ราชการจังหวัด ซึ่งมีสำนักงานหน่วยงานต่างๆ รวมตัวกันอยู่ แผนที่ต่อมานะครับ เป็นพื้นที่สีน้ำเงิน เป็นพื้นที่ของภาคเอกชน ในแผนที่นี้อาจจะเขียนรวมถึงบ้านพักอาศัยในเมืองไปด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะประกอบอาชีพค้าขายอยู่ตามริมถนนภายในเมือง โดยแผนที่นี้ไม่ได้แสดงพื้นที่อย่างหมู่บ้านเอาไว้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือหากย้อนกลับไปประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมา กำหนดลงเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ พื้นที่สีเขียวที่ผมแสดงให้เห็นนี้นะครับ เป็นพื้นที่สำหรับผู้ที่มาดำเนินธุรกิจใหม่ๆในเมือง โดยผมเลือกธุรกิจที่มีการลงทุนนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในเมือง จะเห็นได้ว่าแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับสำหรับในเขตเมืองเก่า แต่จะเปลี่ยนแปลงบริเวณถนนรัฐพัฒนาและบริเวณถนนใจผาสุกนะครับ นับตั้งแต่ตลาดเนวาดาเป็นต้นไปนะครับ จะมีธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นมาก สิ่งที่อยากให้ทุกคนได้เห็นก็คือปัจจุบันนะครับ เรามีโครงการพัฒนาเมืองที่น่าสนใจหลายด้าน เช่น การเปลี่ยนทางเข้าหลักของโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร โครงการเส้นทางจักรยานริมหนองหานนะครับ โครงการปรับปรุงพื้นที่เรือนจำเก่า ทั้งหมดนี้นะครับจะทำให้เมืองสกลนครเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ เปลี่ยนรูปโฉมของเมืองให้เหมาะแก่การอยู่อาศัย มุ่งเน้นด้านสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงอายุ การพัฒนาของเมืองสำหรับการพัฒนาเมืองเนี่ยทำให้เราให้เราเห็นว่าศักยภาพของเมืองเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ เป็นเมืองที่มุ่งเน้นเรื่องของสุขภาพมากขึ้น เอ่อ เป็นเมืองที่น่าอยู่อาศัยนะครับ เป็นเมืองที่อาจจะรองรับสังคมผู้สูงอายุที่จะมาถึง หากมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ เราคงกลับมาได้พูดคุยกันอีก ในวันนี้นะครับ ขออนุญาตจบการแนะนำเมือง ความเป็นมาของเมืองในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยอยากแลกเปลี่ยน ส่งข้อความด้านล่างของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และหากข้อมูลที่ผมนำเสนอตกหล่นอย่างไร ไม่สมบูรณ์อย่างไร ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้มีโอกาสเราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ